โอ้โห โคตรโหด โคตรสุดยอดแล้วครับ ฟอร์มของเชลซีครับ เข้าชิงสโมสรโลกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปรอเจอกับผู้ชนะอีกคู่หนึ่งละครับ และที่สำคัญเจ้าเปโดตัวใหม่ร่างทองตัวเทพ โอ้โห ต้องยอมจริงๆครับ จังหวะปั่นเสียบสามเหลี่ยม จังหวะยิงเช็ดคานเบิ้ลครับ ส่งเชลซีเข้าชิงชนะเลิศในฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพได้สุดยอดจริงๆ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับ แตงโมลงปิยพงษ์ยิงวันนี้ครับ เรามาติดตามฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพครับ รอบรองชนะเลิศครับ เชลซีเจอกับฟลูมิเนนเซ่ละครับ โอ้โห บรรยากาศนี้ต้องบอกว่าโคตรคึกคักเลยครับ ในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนะครับ นี่คือก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นเนี่ยสักพักหนึ่งในช่วงวอร์มอัพ แต่คนก็เริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับ และก็ต้องบอกครับนัดนี้นัดเดียวชนะได้ สามสิบ ล้านเหรียญนะครับ หรือพันล้านนั่นเองครับ นัดเดียวพันล้านคู่นี้ อ้าว มาดู line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันหน่อยดีกว่าครับ ต้องบอกว่าเชลซีนี่ตอนนี้นะครับ เป้าหมายคือเป็นแชมป์แหละครับ และเนี่ยครับ ผู้รักษาประตูเป็นซานเชส กองหลังมีกัสโต มีชาโลบา อาดาราเบียโย แล้วก็ทางด้านของคุคูเลยา ตรงกลางครับมีมอยเซ่ไคเซโดครับ เอนโซ เฟร์นันเดส เอ็นคุนคู พาเมอร์ แล้วก็เนโต และข้างหน้าใช้ตัวใหม่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงฟอร์มโคตรแจ๋วเลยครับ เจ้าเปโดนั่นเองนะครับ เจอทีมเก่าด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่แค่เจ้าเปโดนะมีทางด้านของเตียโก้ซิลวาล่ะครับ ทางฝั่งฟลูมิเนนเซ่เนี่ยครับ ที่เจอกับเพื่อนเก่านะครับ อ่ะ ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นฟาบิโอ แนวรับมีซานโตนแล้วก็อิกนาซิโอนะครับ กองกลางเรเน่ โนนาโตเบนัลนะครับ เฮอร์คูเลสนะครับ กูก้า แล้วก็ข้างหน้าเป็นคาโน่กับอาริอาสนั่นเองนะครับ ทางด้านของฟลูมิเนนเซ่ ต้องบอกแล้วครับว่าเจอกับทีมจากบราซิลเนี่ยมันไม่มีคำว่าง่ายอยู่แล้วนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยบรรยากาศในการสร้างสีสันนะครับ ก่อนที่บอลจะเริ่มเนี่ยขอพูดสักนิดหนึ่งนะครับ คนที่มาพูดก่อนเกมเริ่มก็คือทางด้านของไมเคิลบัฟเฟตนะครับ ที่แบบ get ready to rumble เนี่ยแหละคนนี้แหละนะครับ ก็ต้องบอกว่าพี่แกมาพูดด้วยนะก่อนเกมการแข่งขัน ซึ่งในช่วงต้นเกมครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างช้าพอสมควร เพราะว่าอากาศ สามสิบสี่ องศาครับทุกคนนะนักบอลนี่ก็ไม่ได้สามารถจะวิ่งได้ตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีแน่นอนนะครับ เล่นในสหรัฐอเมริกา แล้วก็ด้วยสภาพอากาศแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาพอสมควรเลยนะ แต่ว่าทั้งสองทีมครับก็ดูชั้นดูเชิงกันอยู่ ไม่ได้เร่งรีบอะไร ไม่ได้รีบร้อนอะไร แต่เป็นทางด้านของ ฟลูมิเนนเซ่เนี่ยที่ได้จอห์นอาริอาสเนี่ยพยายามที่จะแบบลากกระชากลากเลยก็เป็นงานของพวกริมเส้นอย่างคูกูเรย่าที่จะต้องเอาให้อยู่ไปนะครับแต่เนี่ยครับถ้าไม่ได้สุดท้ายแล้วก็ให้คืนหลังจ่ายไปจ่ายมาไม่ต้องรีบร้อนนะครับฟลูมิเนนเซ่ทั้งสองทีมคือเขาเล่นแนวนี้อยู่แล้วฟลูมิเนนเซ่ในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วก็ยังไม่แพ้ใครด้วยนะเออโหดๆไปแต่เชลซีเนี่ยพอถ้าแบบค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นมาถ้ามาแล้วเนี่ยต้องได้จบนะครับแล้วก็เนี่ยลูกเซตพง set piece ก็มีการขึ้นขึ้นโมงขึ้นทำนะครับจากแนวรับนะฮะไม่ว่าจะเป็นดาราเอ่ออาดาราบิโอโยเองก็แล้วแต่นะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของคูคูเรย่าแต่เกมก็ไม่ได้ทิ้งห่างกันแบบชนิดที่ว่าโอ้โหดูดีกว่าโดดเด่นกว่าเพราะว่าเอาจริงก็ค่อนข้างใกล้เคียงอยู่ที่จังหวะใครได้และใครจบมากกว่าแล้วมาเป็นโอกาสของทางด้านเชลซีเลยครับเนโต้ขึ้นมาทางด้านซ้ายเนี่ยครับแล้วพอขึ้นมาทางด้านซ้ายมีโอกาสก็พื้นที่อาจจะไม่ได้มีมากนะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับยึกยักยึกยักไปยึกยักมาเนี่ยเปิดไปแล้วติดเตโกซิวาเคลียร์ออกมาแต่มาเคลียร์ที่ไหนได้ไปเข้าทางครับทุกคนนะโอ้โหแล้วแบบเข้าทางเจาเปโดได้ส่องแบบโคตรสวยชนิดที่ว่าโคตรสวยจริงๆนะฮะปั่นแบบโค้งๆมีพื้นที่เขาไม่เข้าแล้วจังหวะได้ด้วยเคลียร์ออกมาเคลียร์ไม่ขาดเสียบสามเหลี่ยมครับโอ้โหสุดยอดลูกเนี้ยเฮกันทั้งสนามมาแล้วจังหวะแกปั่นนี่แบบโอ้โห คือให้ดูกี่ทีกี่ทีก็ดูรู้ครับว่าจังหวะนี้มันเป็นการทำประตูที่โคตรยากแล้วยิงโคตรสวยแล้วสีหน้าแกนี่แบบเน้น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 โอ้โห นะครับถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมผู้รักษาประตูของฟลูมิเนนเซ่ก็ฟาบิโอนี่ได้แต่พุ่งไปแล้วก็ไม่ทำทำอะไรไม่ได้เจ้าตัวก็ขอโทษนะทีมเก่าเนี่ยยกมือไหว้เลยแบบเหมือนประมาณว่าแบบเฮ้ยเออ sorry sorry นะฮะไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าต้องยิงจริงๆเพื่อชีวิตการค้าแข้งในอนาคตนะครับแต่ถือว่านั่นแหละครับเชลซีออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ เริ่มดีขึ้นเยอะแล้วแต่พอหลังจากนั้นเชลซีแกก็กลับมาเฉื่อยอีกพอเฉื่อยเนี่ยจะโดนเอาหลายทีนะจะโดนเอาอยู่นะครับอย่างเช่นจังหวะเนี่ยครับเป็นเออร์คูเลสเนี่ยครับที่หลุดขึ้นมาทำชิ่งมาก่อนแกทำชิ่งมากับกูก้ากูก้านี่เล่นดีนะเออนะครับทำชิ่งมาแล้วแกหลุดมาครับได้ยิงส่วนตัวผู้รักษาประตูซานเชสจะเข้าอยู่แล้วเรียกว่าจะเข้าอยู่แล้วแต่ยังมีเทพบุตรคูคูเรย่ามาช่วยเซฟบนเส้นครับสกัดเคลียร์ทิ้งออกไปได้ โอ้โห นี่แกค่อยๆวิ่งมาแล้วแบบโอ้ยลุ้นจะเข้าไม่เข้า แต่แกมาทันแกเห็นอยู่แล้วแหละว่าเวลามันพอนะครับ แล้วก็เคลียร์ออกไปไม่ได้เสียวเท่าไหร่ครับ ก็แค่ประมาณหนึ่งนะ แต่สุดท้ายแล้วเจ้าตัวนี้ทำได้ยอดเยี่ยม คือมาเคลียร์แบบชนิดที่ว่าออกแบบชัดเจน ไม่ต้องแบบคิดกันไปไกลว่าเข้าหรือยังนะครับ อ่านี่เตือนแล้วนะ หลังจากนั้นครับ อีกหนึ่งจังหวะ โอ้โห ต้องบอกเลยครับว่า ถ้าลูกนี้เป็นจุดโทษนี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่าชาโลบาครับ โดนมือบอลเนี่ยเปิดเข้ามาแล้วมาโดนมือชาโลบา ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าจังหวะนี้ผู้ตัดสินเขาก็มองแล้วว่าถ้ายังไม่ดู วี เอ อาร์ นะเขาชี้จุดโทษก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเช็คเอาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นจุดโทษหรือเปล่า แต่พอไปเช็คเข้าจริงๆแล้วเนี่ยทุกท่านคิดว่าไงฮะ เพราะว่าลูกฟุตบอลเนี่ยมันอยู่ ตรงข้างแขนพอดีแต่มือเนี่ยแนบอยู่นะ กรรมการว่าอย่างนั้นนะครับเนี่ยแล้วบอลมันก็สัมผัสไปแล้วต้องมาเช็ค วี เอ อาร์ เพื่อความแน่ใจสุดท้าย ชอบมากเลย เวลามีการอธิบายว่าเพราะอะไรมันถึงได้ หรือว่าเพราะอะไรมันถึงไม่ได้ กรรมการเขาบอกว่า มือเนี่ยอยู่ใน normal position นี่เขาพูดชัดเจนเลยว่าอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ ไม่ได้ทำตัวใหญ่หรือกางมือออกก็เลยไม่ได้ให้จุดโทษในจังหวะนี้ก็ไม่เถียงนักบอลก็ไม่เถียงเลยหยุดเถียงเลยถ้าประกาศอย่างเงี้ยนะครับ และก่อนจบครึ่งแรกอีกลูกหนึ่งเหมือนกันนะครับ จังหวะที่เกือบยิงได้ทางด้านของเนโต้หลุดขึ้นมาแล้วจะยิงกดด้วยซ้าย แต่สรุปแล้วติโก้ซินวาเนี่ยเข้ามาบล็อกไว้ได้ คือมาแล้วมาแล้วพยายามจะจบมาแล้วจะได้สวนอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งพอมาดูหลังจากจบ สี่สิบห้า นาทีไปเชลซีครองบอลได้มากกว่า ห้าสิบห้าต่อสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสจะแจ้งมี สองต่อหนึ่ง ครั้งส่วน total shot ครับ เชลซียิงได้ เจ็ด แล้วก็ฟูมิเนนเซ่ สาม ประตูเซฟ สอง ส่วนเชลซีไม่ต้องเซฟเลยนะครับ ยังสบายสบายอยู่passing ใกล้เคียงกันมากนะครับ ภาพรวมเอาจริงๆ ใกล้เคียงแต่ว่าเชลซีเนี่ยทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับ กลับมาต่อในครึ่งหลังนะครับ เกมของเชลซีแบบดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาพอสมควรเหมือนกันนะครับ ยกระดับขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เป็นทางด้านของโคพาเมอร์นะครับ ที่มีส่วนร่วมพอสมควรเลยในเกมนี้ก็ช่วยกระชากลากเลื้อยแล้วก็ปั่นป่วนไปนะครับ แต่อาจจะบางเกมอาจจะมีแบบโอ้โห passing แบบมีจังหวะยิงอะไรอย่างนี้นะ แต่คราวนี้เป็นคูคูเรย่าครับ โอ้โหที่แกมาคนเดียวแหละครับ ตรงนี้แล้วซัดเข้าไปครับ โอ้โหบอลนี่พุ่งแรงมากครับ ลูกนี้แบบชนิดที่ว่าถ้าตรงกรอบมีลุ้นได้ประตูเลยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ตรงกรอบไง ลูกนี้มันก็เลยไม่ได้ไปน่าเสียดาย แต่แบบเชลซีตอนนี้มาแล้วอะครึ่งหลังคือมาแล้ว แล้วที่สำคัญจังหวะโต้กลับอย่างที่ผมบอกจริงๆโคพาเมอร์เนี่ยไปตะกุกตะกักเสร็จแล้วบอลเนี่ยมาที่เจ้าเปโดแล้วครับ สุดท้ายไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ไปเองเล่นเองเลี้ยงเข้ามาเหมือนแบบภาพลูกแรกมันกลับคืนมาอีกรอบอะครับ แล้วตัดในยิงเข้าไปเสียบสามเหลี่ยมโคตรสวยเลยแม่เจ้าโว้ยว่าอย่างนั้นเถอะ โอ้โห สุดๆไปเลยครับลูกนี้ยิงเช็ดคานเข้าครับโคตรโหดและเจ้าตัวนี่ถึงกับแบบเอ้ย sorry อีกแล้วครับคือกราบแล้วกราบอีกอะครับต้องบอกว่าขอโทษแล้วขอโทษอีกก็คนมันเก่งอะครับยิงเข้าอะครับพี่ครับโอ้โหแฟนบอลนี่บ้าคลั่งสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับถือว่าแจ้งเกิดแบบเต็มตัวสุดๆเลยมาแล้วนี่ยิงสองลูกเลยครับเจ้าเปโดแล้วถ้าฟอร์มแบบนี้นี่เชลซีฝันหวานเลยครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่ได้ใช้งานแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอน และก็สุดท้ายครับเป็นเชลซีที่เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับโดยรอผู้ชนะระหว่างเรอัลมาดริดหรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองนะครับชิงเงินรางวัลเนี่ย สี่พัน ล้านนะครับโอ้โหสุดๆไปเลยทีมแชมป์ถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ